มังกรทองมาเลนะครับสีค่อนข้างดีเลยแหละ อยู่ตัวละ 16,500 นะครับ สีสวยเลยนะครับเนี่ย 16,500 บาทนะครับ มีให้เลือกหลายตัวเลย แต่ถ้าตัวนี้อยู่ 9,500 สีแตกต่างอยู่นะครับสีแตกต่างชัดเจนเลย 9,500
เนี่ย แต่ ก่อนซื้อเป็นสีเผือก
อ๋อ สำหรับปลามังกรถุงนะครับ ในวันนี้มีปลาทองอ่อนมาเลมีปลาไฮแบ็ก มีเลดบี มังกรเงินเผือกนะครับ
เผือกมันจะแพงกว่านี้
อาทิตย์นี้ไม่มี อินโดนะครับ มาเลก็ไม่มีมาเลจะนานๆมีครั้งอยู่แล้วนะครับ ส่วนใหญ่ปกติก็จะมีไฮแบ็กกับอินโดมานะแต่ที่นี้ไม่มีอินโด ส่วนเรื่องราคาเดี๋ยวผมสอบถามให้นะ น่าจะเริ่มต้นที่ทองอ่อนมาเลหรือเปล่า เมื่อกี้ผมไปสอบถามราคามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับปลาถุงปลามังกรอาทิตย์นี้นะครับที่เป็นปลาถุงนะ ก็จะมีราคาเริ่มต้นที่ ถูกสุดไม่มีมังกรเงินมัดถุงเดี่ยวนะครับมังกรเงินที่ราคาถูกสุดไม่มีมัดถุงเดี่ยวนะ จะเริ่มต้นที่ทองอ่อนมาเลเลยนะครับ 1,300 บาท สำหรับทองอ่อนมาเลมีไซส์โดยประมาณนะครับประมาณ3นิ้วครึ่ง ตัวนี้น่าจะ3นิ้วด้วยซ้ำนะตัวบน3นิ้วครึ่งนะครับ1 2 3ใช่ประมาณ3นิ้วครึ่งนะตัวบน 1,300 บาทนะครับสำหรับทองอ่อนมาเล แล้วก็ขยับมาที่ 1,700 บาทนะครับ ปลามังกรเงินเผือกนะครับ มีไซส์ขนาดอยู่ประมาณ 6-7 นิ้วนะครับ โดยประมาณนะครับ ก็ขยับมาที่ 2,800 ราคาเดียวกันนะ Red B และ High Black นี่คือราคาเดียวกันเลยนะครับ 2,800 บาทมีใบ cer ทั้งคู่นะครับ Red B ก็มีใบ cer นะครับ 2,800 บาทมีขนาดอยู่ที่ประมาณ4นิ้วนะครับ กึ่งไปทาง5นิ้วแล้วนะ ไซส์เดียวกันเลย ไซส์เดียวกันเลยนะครับ ประมาณ5นิ้ว4เกือบ5นิ้วแล้ว เดี๋ยวถ้าเราไม่เขียนชื่อไว้นะครับ ลักษณะสีสันใกล้เคียงกันเลยนะครับสำหรับ High Black และ Red B ในไซส์นี้นะ ใกล้เคียงกันมากเลย 2,800 บาทนะครับ ก็ปลาถุงจะราคาประมาณนี้นะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะวันพุธที่เท่าไหร่ผมลืมวันแป๊บหนึ่ง <laughs> โอเค ออกไปดูวันมาแล้ววันพุธที่ 18 พฤษภาคม 65 นะครับ ราคาปลามังกรถุงพอดีมีคอมเมนต์บอกให้อัปเดตราคาปลามังกรถุงให้หน่อยนะว่า ขึ้นมาดูให้หน่อยมีปลาอะไรบ้างก็สำหรับปลามังกรเงินแยกตัวในตลาดร้านเล่ไม่มีนะครับ จะเริ่มต้นที่ ทองมาเล มังกรเงินเผือก ไฮแบ็กแล้วก็เลดบีนะครับ ส่วนอัปเดตอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะ อัปเดตให้ชมเนาะ ก็คลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ